สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีวันทำงานของคนทุกๆคนนะคะ คนต่างจังหวัดก็ระวังน้ำท่วมกันด้วย ช่วงนี้ฝนตกหนักต่างจังหวัดตกหนักมากนะคะ ด้วยความเป็นห่วงรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เราจะมาอัปเดตสถานะ ความสัมพันธ์ อ่า ความรัก ความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน แบบใดก็ตามมารักเน้นๆกับ คุณกันว่าช่วงนี้ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดมันเป็นเช่นไรบ้าง นะจ๊ะรักเน้นๆไม่ว่าจะอยู่กรณีรักใดๆทั้งนั้น อืม รักจะเป็นเช่นไรนะต่อจากนี้ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงอ่าสิงหานะจ๊ะมา มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ อ่ะ โอเค ไพ่ใบแรกเลยค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณ Wheel of Fortune <laughs> ไพ่แห่งจักรวาลค่ะ จักรวาลมาแล้ว จักรวาลจะเสกสรรปั้นแต่งอะไรให้เราในชีวิตของความรักความสัมพันธ์ นะคะ จังหวะชีวิตของคุณช่วงนี้เกี่ยวกับความรักจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เออ แต่ว่ามันสำคัญว่าตอนนี้มันมีบ่อยเกินไปไหม มันบ่อยเกินไป มันทำให้รู้สึกแย่เกินไปหรือเปล่านะคะ อืม มันอาจจะทำให้คุณสองคนบางครั้งเกิดเจออาการ แบบเนี้ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงความรักเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ย ก็อาจจะทำให้ความรักนี้มันฟิลขาดขาดสะบั้นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะในบางคนอาจจะเจอการหวนคืนของคนพิเศษพิเศษ ในสถานการณ์ของคนบางคนอาจจะเคยเลิกรากันไปหรือเคยเคยไม่ไม่เจอไม่เจอใครในที่นี้อาจจะเจอคนพิเศษที่กลับมาทักกลับมาคุยกลับมาทักกลับมาไทยนะจ๊ะความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจักรวาลเสกสรรปั้นแต่งให้คุณเจอสถานการณ์เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอยู่ตามอารมณ์เลยค่ะ The High Priestess เด่นประสบการณ์มังกร เป็นลักษณะของอารมณ์ บางทีทะเลาะกันถ้าหนึ่งในอยู่ในโอกาสของอารมณ์ดีๆก็คงมีความสุขแต่อารมณ์เสียๆขัดแย้งกันมาก ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่โอเคได้ แต่คุณจะคอนโทรลอยู่กับ ใจของคุณ มันมีความรักในความรู้สึกว่ามันไปไม่ได้นะ มันรู้สึกว่าเราสองคนความสัมพันธ์นี้มันเริ่มแย่ๆแต่มันก็รักกันแต่เรารักกันเราก็ต้องการกันและกันอยู่คือเราเนี่ยสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันเกิดปัญหาเกิดความรู้สึกถึงการไม่เท่าเทียมข้อตกลงระหว่างกันมันอาจจะทำให้มันเป็นประเด็น เออมันอาจจะเป็นประเด็นมันมีความสุขไหมใช่มันมีความสุขนะมันดูมีความสุขแหละแต่ว่า มันรู้สึกถึงการอินอินเกินไปกับความสัมพันธ์ไหมบางคนเจอความสัมพันธ์ที่บางคนไปเดียวกับทหารตำรวจราชการคนในเครื่องแบบอืม หรือความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการอยากได้ มีใครบางคนอยากเดินไปรับคุณหรือเปล่าคุณถามว่าคุณคุณโอเคไหมคุณก็โอเคนะแต่ว่าคุณก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะปัญหาเพราะอุปสรรค เพราะความจุกจิกจู้จี้ในความสัมพันธ์ถามว่ามันมีความสุขไหมมันก็มีแต่ความทุกข์กับความสุขอย่างไหนมันมากกว่ากันล่ะคุณกังวลตรงนั้น นะจ๊ะอารมณ์คุณแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะเออ บางคนมีคนคุณอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น อาจจะมองถึงความขี้หึงขี้หวงและเรารับรู้ได้โดยสัญชาตญาณของเราว่าคนคนนั้นโกหกหลอกลวงเขาอาจจะไม่พูดความจริงกับเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีคนมีคนไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมาจากความหึงหวงไหมมาจากความรู้สึกของ ของการที่ทำอะไรไม่ซื่อตรงอาจจะแอบย่องย่องทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นอำพรางจากสายตาคนอื่น อำพรางว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เราเลยรู้สึกว่าไม่โอเคกับความสัมพันธ์นะคะอืม อ่า ใช่มันมีใจที่ชอบมากๆยังอยากได้มากๆรู้สึกดีด้วยกันมากๆแต่ทำไมเราถึงต้องมีเรื่องบาดหมางมีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจหรือมีการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยากไปตรงนี้แต่ยังรักกัน เออ The Lover ใช่บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนก็ได้นะ ความสัมพันธ์ซ้อนหรือไปรักคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของก็ตามความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนเรารับรู้ได้ว่ามันเลือกกันไม่ได้หรอกเขาเลือกเราไม่ได้เราเลือกเขาไม่ได้ มันเลือกกันไม่ได้หรือเปล่า อืม มันอาจจะเลือกกันไม่ได้ ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กเกินไปในความสัมพันธ์นี้ อยู่ใน อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไอ้นี่เกินไป เออ อาจจะ control เกินไปชอบสั่งชอบ ชอบสั่งหรือบางครั้งใช้คำพูดที่รุนแรงใช้คำพูดไม่สุภาพก็ได้ พูดจารุนแรงคือทำเหมือนแบบบางคนนะก็รักนะแต่ก็ทำเป็นเหมือนไม่ใส่ใจไม่แคร์ต้องคีบลุกต้องคือที่ใส่เขาเป็นอย่างนั้น อารมณ์นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ ความสัมพันธ์นี้ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลักค่ะอารมณ์จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ขาดสะบั้นหรือสั่นคลอนได้ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอยู่นั้น หรือคุณเอาแต่ใจเกินไปค่ะถ้าคุณเอาแต่ใจเกินไปอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้มากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ก็ได้นะคะอืม บางคนต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังต้องรักษาค่ะ เรายังอยากได้ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังต้องรักษาถึงความสัมพันธ์นี้อยู่ เราต้องการมากๆเลย เราก็เลยไม่ เราก็เลยอยากอยู่กับความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันหายไปเราคงเสียใจประมาณนั้น ให้ระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็การมีปากมีเสียงการความขัดแย้งแล้วกัน ในรักของคุณดูเหมือนแบบว่าอยู่ในอาการของการครึ่งครึ่งกลางกลาง ไปไหนไม่ได้ ครึ่งครึ่งกลางกลาง เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวเลือกไม่ได้ ความคิดมันเข้ามารุมเราเยอะ อ่ะ คนโสดล่ะ จะมีใครเข้ามาไหม คนโสดล่ะ คนโสดมีคนเข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนอ่าเพื่อนที่ทำงานเป็นเจ้านายที่ทำงาน ถ้าอยู่ทำงานเดียวกันหรือคนเก่าๆ แต่คนโสด คุณอาจจะ ยังมีคนเก่าๆค้างคา เกิดความขัดแย้งในใจ คนโสดมันโสดไม่สนิทไงเหมือนโสดอะแต่โสดแบบมีความหลังป่ะ มีความหลังค้างคาใจ โสดแบบเพิ่งเลิกมา โสดแบบว่าโสดหรือเปล่าสถานะใดเนี่ย โสดหรือเปล่า คนโสดอยากยังรอคอยคนเก่าๆกลับคืนมาค่ะ ทั้งๆที่คนเก่า มันเลิกมันจบไม่สวย บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันแล้ว คนโสดถามว่ามีคนเข้ามาไหมเมแต่ไม่เอา เออ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมองถึงคนที่ ถ้าคุณไปดีลกับคนมีครอบครัวยังไงก็ไม่ชัดเจนครับ มีแต่ความเครียด มีแต่ความคิดมาก มีแต่ความหวั่นไหว มีแต่ความกลัว มีแต่การตัดสินใจไม่ได้ ถ้าอยู่ต่อไปก็ เศร้า ถ้าจะจากไปก็เศร้า ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่หรือจะไปต่อ แต่ในใจคุณมีธงอยู่แล้วค่ะ รักสามเศร้ารักซ้อนล่ะ เป็นไง รักสามเศร้ารักซ้อน ถ้าอยู่ในรักสามเศร้าหรือรักซ้อนมันเป็นอาการของคนไปไปกลับกลับหรือคุณไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์หรือว่าเขาก็เจ้าชู้น่ะ มันจบแล้วหรือเปล่า มันจบการเลิกลาแต่ไม่ได้เลิกรัก มันยังมันยังอยู่ในสถานการณ์ที่รักเขามันจบไปแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากให้คนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วกลับคืนมาค่ะ อารมณ์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ซ้อน เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ถึงเวลาแล้วไหมที่ต้องจบกันจริงๆ หรือต้องแยกย้าย ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำใจยอมรับ ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะละทิ้งจากความฝันความต้องการ เพราะเรา เราอยู่ในความเจ็บมาเนิ่นนาน อยู่ในความเครียดมาเนิ่นนาน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คุณตอบได้ค่ะ อ่ะ ขอดูคำแนะนำของไพ่สิ คำแนะนำไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณคะ อืม รุ่มหลง ความรุ่มหลงเอาธรรมะเข้าข่มค่ะ ปัญหามีไว้แก้ นะ โอเค จริงๆในใครบางคนในที่นี้มีสิ่งที่พร้อมสับอยู่แล้ว มันเป็นความรู้สึกเป็นหลงใครสักคน เหมือนบางครั้งเราเคยไปทำแบบนี้กับคนอื่นสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราไปหลงคนบางคน เอาธรรมะเข้าข่มไว้ เอาจิตใจที่แน่วแน่ แล้วเดินไปข้างหน้า ปัญหาบางคนมันมีปัญหารู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องเกิดปัญหาแน่ แต่คุณเองล่ะ คุณเองโอเคไหมกับปัญหาที่เกิด คุณแก้ไขมันได้ไหม คุณรับมันไหวไหม คุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปนานเท่าไหร่ โอเคไหมจ๊ะ ไพ่บอกว่าอย่าไปหลงกับสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่เข้ามายั่วยุอารมณ์ ความรู้สึก ความต้องการ ความปรารถนา บางครั้งก็ต้องยืนหยัดอยู่กับความเป็นจริงเป็นหลักนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกเลยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ